หมูหันตัวละ ยี่สิบห้า บาท เกิดขึ้นแล้ว ที่ร้านวัวหันอินเตอร์ลำพูนของเรา แต่ใครที่จะหาตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับอุ้ยโอ้แม่เจ้า ใน TikTok ครับหมูหันของเราขายดีเกินคาดครับ แค่หนึ่งคืนครับ ออเดอร์ทะลุไป แปดร้อยยี่สิบสอง ออเดอร์ สุดยอดเลยครับ ช็อกโลกมาก ช็อกโลกคือแบบตึงตึงตึงลึงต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 ึงโอ้โหผมต้องใช้หมูกี่ตัว ขายจนหมดสต็อก จะส่งหมูหันให้ลูกค้าทันตามกำหนดไหม ใช้เทคนิคอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณลูกค้าที่กดยกเลิกออเดอร์ให้เรา ขอบคุณมากเลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าเป็นวันสิ้นเดือนพอดี แล้วจู่ๆก็มีออเดอร์เด้งขึ้นมาปิ้งปังเพลงพังโคมคำโอ้โหโคตรดีใจเลยครับ มาดูออเดอร์โอ้ยสิบออเดอร์สามสิบออเดอร์ห้าสิบออเดอร์ พร้อมกับมีข้อความทักเข้ามาจากลูกค้าว่า ราคานี้จริงเหรอครับพี่ ยี่สิบห้า บาท ไอเราก็ เออเออ น่าจะใช่แหละหมูหันจากราคาตัวละ หนึ่งพัน สองพัน แล้วก็ไก่งวงตัวละ สามพันสองร้อย เหลือแค่ ยี่สิบห้า บาท มันเป็นไปได้ยังไง เกิดขึ้นแล้วครับ ไอเราก็ อ๋อ มันเป็นไปตามที่ TikTok กำหนดครับ ระบบ TikTok อาจจะ error ก็เป็นได้ หรือลูกค้าอาจจะได้ส่วนลดแคมเปญในวันเงินเดือนออกก็เป็นได้ครับ รีบกดเลยครับคุณลูกค้า รีบกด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 ด่วนเลยครับ รีบสั่งซื้อครับ ผมบอกกับลูกค้าแบบนี้ทุกคนเลยนะ เพราะเรายังเคยกดสว่านได้สองอันอะผมซื้อในราคาแค่หนึ่งสตางค์อะกดได้มาแล้วอะระบบมันอาจจะผิดพลาดก็เป็นได้ว่ะ พลางคิดว่า เฮ้ย อยากจะขายแบบนี้ให้ได้ทุกวันอะต้องทำยังไงดี พอออเดอร์ไต่ระดับขึ้น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย เฮ้ย เริ่มกังวลแล้วครับ ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ TikTok เช็คว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ก็หาละไม่พบความผิดพลาดอะไร พร้อมกับบอกเราว่า ถ้าระบบของ TikTok ผิดพลาด TikTok จะรับผิดชอบส่วนต่างให้เองค่ะโอ้ไอเราก็ใจฟูเลยครับ ใจฟูมั่นใจขึ้นมาเลย รีบบอกให้ลูกค้า รีบกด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 สั่งซื้อสั่งซื้อเร็วเร็วเร็วกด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 สั่งซื้อเร็ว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 จนมา เอ๊ะ ถ้าเกิดระบบมันไม่คืนเงินล่ะ หรือว่าเราเผลอไปเข้าแคมเปญส่วนลดอะไร โดยที่เรากดเราใส่ตัวเลขอะไรผิดพลาดขึ้นมา มันจะเป็นยังไง รวยเละเลยนะ เออ สุดท้ายคือผมต้องปิดตะกร้าสินค้าทั้งหมดเลยครับ แล้วก็รีบแจ้งให้ลูกค้าทุกคนขอความกรุณากดยกเลิกออเดอร์ให้ผมหน่อย ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าไม่รวยเราก็จะเละจริงๆครับ อย่าเล่นกับระบบ
วัวหันอินเตอร์ลำพูน รับทำวัวหัน หมูหัน จระเข้หัน แพะหัน แกะหัน ไก่งวงหัน อร่อยสะอาดรับผิดชอบลูกค้า โรงงานผลิตได้รับรองมาตรฐานสากล ประสบการณ์ ยี่สิบเจ็ด ปี การันตีจากรายการทีวีมากกว่า สามสิบ รายการ จัดส่งและบริการออกงานนอกสถานที่ทั่วประเทศ